เซตแรกสุพรีมเอาชนะไปได้ก่อนครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เซตที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ได้จากการ attack นะครับที่ดูแล้วเฉียบขาดเฉียบคมกว่าแต่ก็ต้องชื่นชมเกมรับด้วยนะครับโค้ชโจ้ครับเรา defense ได้ดี
ใช่เล่นดีแล้วก็ การบล็อกก็ถือว่าได้สองลูกนะถือว่าทำได้ดี
ครับ
แล้วก็การ assist ก็ได้สอง assist แต่ส่วนการ error ก็ มัน จีน error สองเลยเหรอเนี่ย
ครับ
เรา error ให้สามลูกเลย
อืม
ไม่ ก็ไม่รู้ว่าจะจะผิดหรือเปล่าเรื่องเรื่องสกอร์เรื่องอะไรการเช็คนะฮะ
ครับ ก็เราก็เห็นอยู่เหมือนกันว่าจีนเขาก็มีเสิร์ฟเสียนะครับ
ครับเสิร์ฟเสียสองสามลูก
ครับ เอาละครับกลับมาว่ากันต่อนะครับในเซตที่สองครับ นุสราตัวเซตเตอร์ของสุพรีมครับจะเสิร์ฟ ให้มาจังหวะนี้ได้แค่ทิมข้ามมาครับนุสราเซตให้โอ้เข้ามือปลื้มจิตแต่ว่ายังไม่ตายนะครับเจียงซูยังเอากลับมาได้ตีชนบล็อกเต็มๆเลยครับ เป็นคะแนนของสุพรีมโอ้โหดูสะใจมากครับ
อ่าวันนี้เอื้อมไปเต็มที่เลย ฟาตู
ครับ
ถ้าบอลชิดๆนะโอ้เขาเขาคุมไว้แน่เพราะเขาโดดสูงอะ
ครับ
โอเวอร์เข้าไปได้ด้วย
สุพรีมนำก่อนครับในเซตที่สอง หนึ่งต่อศูนย์ นุสราเสิร์ฟต่อครับ เป็นไปให้มาใช้บอลเร็วตีออกอีกครับ เล่นกับทางด้านหมายเลขสิบเอ็ดก็คือหวังเฉินเย่นะครับตีออกไปเองครับ
ครับก็
สูงที่สุดของสุพรีเอ่อของทางด้านเจียงซูครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเซนติเมตรคนนี้
ใช่ครับก็ก็พงพวงบล็อกหน่องด้วยแหละ
ครับ
ว่า
นุสราเสิร์ฟต่อเสิร์ฟดีนะครับแต่ว่ายังเปิดขึ้นมาได้มีบล็อกอยู่สองยังรับขึ้นมาแต่ว่าโอ้น่าจะฟาวตาข่ายครับ
อ่าฟาว
น่าเสียดายมากครับ
อาจจะเป็นฟาตูหรือเปล่าลูกเนี่ย
อัชราพรรับขึ้นมาได้แล้วนะครับ
ครับถือว่า defense ได้ดีนะลูกนี้ ก็ตีฉีกหนีบล็อกมาแล้วอ่ะ
เสิร์ฟตักมาเลยครับแต่ยังเปิดได้ อัชราพรโอ้โหอัดไม่มียั้งอยู่แล้วครับคนนี้
ครับนี่ขยับเข้ามาตีเหมือนบี้หลังฮะลูกนี้ขยับเข้ามาตีในยืนข้างนอกแต่ขยับเข้ามาตีใน
น้อยครั้งมากเลยนะครับที่อัชราพรจะตีจากหัวเสา
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นขยับเข้ามาตี
ก็จะเป็นขยับเข้ามาตีใกล้ๆฮะ
ครับ
เพื่อยืนไกลๆเพื่อดึงบล็อกออกไปฮะ
เป็นไปให้มาครับตีลูกนี้ยังรับขึ้นมาได้ครับเหนียวจริงครับสุพรีมวิลาวันบ้างครับ เกียงซูยังไม่ตายแต่ว่าโรยาตีจากแดนหลังมา ลืมจิต under ให้ฟาตู นี่ครับ ยังเปิดขึ้นมาได้ตอบโต้กลับมาโอ้โหคะแนนนี้มันครับ วิลาวันมาแล้วหยอดไม่ข้ามเน็ตครับโอ้โหน่าเสียดายแหมไปเปลี่ยนใจกลางอากาศอะไรครับ
ไม่เข้า คือคือจังหวะเขาไม่ดีอยู่แล้วตรงนี้ยังไงก็มีโอกาสหยอดแต่แค่พยายามจะหลอก action อย่างเดียว
ครับ
แต่มันหยอดจิ้มไม่ไม่ไม่หนีไม่ไกลมากนิดเดียว
น้ำหนักขาดไปครับ
นะ
สามต่อสองสุพรีมยังนำครับ เจียงซูเสิร์ฟ สลาให้มาไหลหลังกับปลื้มจิตติดบล็อกยังเอากลับขึ้นมาได้ครับโอ้โหเหนียวจริงๆครับนุสรา
แล้ว
หยอดโอ้โหหลังบล็อกนี่ไม่มีใครครับ
โอ้โหลงก่อน
ถอยลงไปหมดเลยนะครับคิดว่าผู้เล่นของเจียงซูจะตีหนัก
ครับต้องต้องสังเกตนะว่าเขาเขาถอยไม่ไกลแล้วจังหวะเขาขึ้นหนึ่ง จังหวะเดียวเองอ่ะมันไม่มีแรงแน่นอนต้องหยอดอ่ะ
ครับ
งั้นช่วงนี้ก็ต้องระวังนะการหยอดจะเยอะหน่อย เกี่ยวกับจังหวะเขาตีด้วย
โอ้เสิร์ฟติดครับไม่ข้ามตาข่ายเป็นคะแนนง่ายๆของสุพรีมมาครับ โอ้นุสรามารายการนี้นี่เหนียวจริงๆนะฮะ แต่ละลูกนี่กินเธอยากครับถ้าตกอยู่ตรงหน้านี่มักจะงัดขึ้นมาได้เสมอครับ
ครับ
สุพรีมนำอยู่ครับสี่ต่อสามปลื้มจิตเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีครับเป็นเสิร์ฟ ace เลยครับ โอ้นี่เสิร์ฟแบบเฉือนๆปั่นๆมานะครับตัวลิเบโร่ของ เจียงซูเอาไม่ขึ้นครับอย่างจางเฉียน อีกครั้งหนึ่งครับ ปลื้มจิตเสิร์ฟไปจางเฉียนเอาขึ้นมาได้ครับครั้งนี้เฉียนไปให้มามีขยับเข้ามาตี อูฮั่นนะครับตีเมื่อสักครู่เป็นคะแนนของเจียงซูไปครับ
ครับ
มีกระซิบกระซาบแล้วนะครับ <laughs> คาเทเลอร์เดี๋ยวต้องดูครับว่าจะเล่นแบบไหน คะแนนตอนนี้พรีมยังนำอยู่นะครับห้าต่อสี่ อูฮั่นจะเสิร์ฟให้กับเจียงซู เปิดขึ้นมาได้ครับสุสราให้มาฟาตูเต็มเต็มลูกนี้ล้นครับยังรับมาได้ก็จริงอีกครั้งหนึ่งครับสุพรีมฟาตูตีติดบล็อกอยู่ครับสองครั้งของฟาตูยังไม่ผ่านครั้งที่สามมาตีติดบล็อกอีกครับโอ้โห สามทีติดติดครับ เจียงซูบล็อกได้หมดเลยครับการตีของฟาตู
ปัญหานะครับตอนนี้เพราะว่าตัวบล็อกเขาเริ่มจะจับทางได้อยู่ครับตรงนี้
ครับ
งั้นต้องเน้นอาจจะสามเมตรนะอาจจะพรอาจจะช่วยนะเป็นตำแหน่งเนี้ย
ต้องมีนะครับเพราะว่าในเซตที่สองมานี่ยังไม่เห็นการโจมตีจากแดนหลังเลยอัชราพรนะครับ
สามเมตรตั้งตำแหน่งสี่ตำแหน่งห้าโอ้
ครับ เสิร์ฟออกไปเองครับ ปาตูริอุครับ จะเสิร์ฟ ก็เป็นผู้เล่นได้รับรางวัล เอ็ม วี พี ในรายการนี้เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่สุพรีมได้แชมป์มาด้วยนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยในการแข่งขันไทยแลนด์ลีก ไม่ได้ร่วมทีมสุพรีมแต่ก็ กลับมาร่วมทีมสุพรีมอีกครั้งในรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ครับ
ส่วนคนนี้ก็เพิ่งถูกดึงมาเหมือนกันครับ เทเลอร์เซมโบที ยังเปิดขึ้นมาได้ครับนุสราตามมาเซตให้วิลาวันตีตรง ได้แต้มครับ
ก็มุมถนัดเขาแล้วครับตรงนี้
เป็นผู้เล่นมากประสบการณ์เลยนะครับวิลาวันอภิญญาพงศ์ เป็นกัปตันทีมของสุพรีมด้วยครับ แต่ครับทีมชาติในตอนนี้ก็ให้เป็นปลื้มจิตแล้วนะครับที่เป็นกัปตันทีม
ครับ
มีเซฟบล็อกครับ นุสราให้มาอัชราพร รับได้ก็จริงแต่ไม่ไหวแล้วครับไม่มีใครไปรับได้แล้วครับแบบนี้ ก็มี ตีติดบล็อกกันนะครับช็อตนั้นเองที่เป็นฟาตูตีติดบล็อกไปดูเหมือนว่าสุพรีมจะหลุดไปแค่เล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ยังเก๋ากว่า
ครับ
ปิด technical timeout แรกนำอยู่แปดต่อหกครับ
ครับเนี่ยก็เจอปัญหาก็คงแก้สถานการณ์ได้ดีแหละฮะเพราะเรื่องประสบการณ์เหนือกว่าอยู่แล้วครับ
ครับ มาในเซตที่สองเนี่ยมีบางจุดที่เจียงซูเขาก็แก้ไขมา ก็คือเรื่องของการบล็อกนะฮะ
ก็ บล็อกได้ดีฮะในช่วงช่วงเซตที่สองครับต้นต้นเกมนะครับ
ครับ กลับมาว่ากันต่อนะครับ จาก Technical Time Out สุพรีมยังนำอยู่นะครับ ลาวันเซิร์ฟ ขึ้นไปให้มาบอลเร็วครับโอ้โหหลุดไปเยอะเลยครับการเล่นบอลเร็ว
ครับ
ดูจะยังไม่ใช่ของถนัดของเจียงซูนะครับ
ครับวันนี้บอลเร็วไม่ค่อยเด็ดขาดนะอาจจะดูแล้วจังหวะจะเข้าไปชิดเกินไป
ครับ
ชิดกับเซตเตอร์ไปในการชิดก็ตียากครับ
พอบอลเร็วไม่มาเนี่ย middle block ของสุพรีมไม่พะวงก็ต้องไปเจอกันที่ตรงเนี่ยฮะหัวเสา
โค้งหัวเสา
แต่จังหวะนี้นะบล็อกออกไปนะครับ แต่ในเซตที่แล้วเนี่ย บอลหัวเสาการบล็อกของสุพรีมเอาอยู่หมัดเลยนะครับ
อ่า
โยซินี่ครับเสิร์ฟ นุสรามาไหลหลังให้กับเทเลอร์ตามมาแก้ได้ครับ
โอ้ตีเลยนะโอ้โห
หยอดเท่านั้นครับ อันเดอร์ตั้งมาอัชราพรหยอดคืนโอ้โหมันมันตกใส่บล็อกนะครับเป็นจังหวะที่ตัวน่ะตกทำให้แรงไม่มีฮะ
อ่า แก้ไขได้ดีนะลูกนี้
ครับ อารมณ์คล้ายๆจิ้มยัดใส่มือครับ
ครับ
ดูอีกทีครับ เนี่ยฮะ ตัวตกพอดีไม่มีแรงจะเล่นนะครับ
อ่า
ปาตูยังเอาขึ้นมาได้ครับ นุสราให้มาอัชราพร ยังเป็นแต้มอยู่นะครับวันนี้การตีของเธอนี่ดูหลากหลายนะครับ
อ่า คือวันนี้ทำได้ดีวันนี้ยังรักษามาตรฐานการเล่นได้ดีฮะอัชราพรในการลุกนะฮะ
ครับ
ยังทำได้ดีเลยครับวันนี้
ทำให้สุพรีมนั้นคะแนนยังไหลลื่นอยู่นะครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ โรยาตีทะลุบล็อกมาได้ครับ นุสราใช้บอลเร็วโอ้โหยังกินยังสู้ไม่ได้ครับอีกครั้งหนึ่งนุสราตั้งให้กับอัชราพรบ้างตีอัดใส่บล็อกออกไปเลยครับ
ยัด
ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ
ยืนซดเห็นเห็นเลยลูกเนี้ย
ครับ คือบล็อกของเจียงซูเนี่ยสูงจริงใหญ่จริง แต่ action ในการที่จะบิดข้อมือให้บอลมันเข้ามาในสนามยังทำไม่ได้นะฮะ
ครับยังยังไม่ดีนะแล้วก็การขึ้นบล็อกเนี่ยเบาด้วยฮะ
ครับ
ถ้าขึ้นเบาเนี่ยมือก็ต้องเบาด้วย ถ้าขึ้นแรงๆเนี่ยมันจะทำให้กำมือเนี่ยเกร็งบอลได้ดี
ครับ แรงมันไม่ส่งไปที่แขนเพราะฉะนั้นพอบอลมาปะทะแขนมันก็ปลิ้นออกข้างหมด
ใช่แรงมัน ครับแรงมันขึ้นมาเลยหัวนิดเดียวเองฮะ
ครับ
ยังไม่ถึงมือสุดมือ
ครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับที่มาของเจียงซูชุดนี้ก็เป็นผู้เล่นระดับเยาวชนทั้งนั้นนะฮะที่จะอายุเยอะสุดเนี่ยก็เป็น หมายเลขสิบเอ็ดนะครับหวังเฉินเย่วัยยี่สิบห้านะครับก็เคยไปเล่นในพวกชุดใหญ่มา เช่นเดียวกับทางด้านจูโรยาคนนี้ที่เป็นกัปตันทีมก็วัยยี่สิบสี่ปีนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแล้วก็สิบเก้านะครับ
มันจะเป็นเยาวชนซะส่วนใหญ่บางทีอาจจะเป็นคาเดมี่ของสโมสรก็ได้นะ
ครับ ครับ
ที่ต้องการพัฒนา
แต่โดยหลักแล้วเนี่ยพวกตัวที่หลักๆของทีมไม่ได้มานะครับ
ครับ
ที่รายงานไปให้ทราบเมื่อเซตที่แล้วนะครับอย่างทางด้านกงเซียงหยูนะครับ จางฉังหนิง
ครับ
แล้วก็เต๋าหลินหยูครับ
โอ้ประเทศจีนนักกีฬาวอลเลย์ถือว่าเยอะมากเลยฮะ
ครับ
มีตัวเลือกเยอะมาก
และยิ่งปีนี้รายการวอลเลย์บอลเนี่ยมีแข่งหลายรายการมากนะครับ
ใช่เป็น
ก็ต้องเลือกผู้เล่นที่จะลงเล่นในแต่ละรายการที่ตั้งความหวังเอาไว้
ครับคงเน้นพวกชุดใหญ่
ครับ
ชิงแชมป์โลกอะไรเงี้ย
กับ
กับโอลิมปิกนี่นะ
เพื่อจะเตรียมทีมไปโอลิมปิกนะครับรวมไปถึงที่กำลังจะแข่งขันอย่างเอเชียนเกม
ครับ ครับ อืม
เพิ่งได้เห็นการตีฉีกสวยๆก็คะแนนนี้เลยครับของรั่วยา
อ่า
รงวันเสียนไปเสิร์ฟมาครับ นุสราเซตให้อัชราพรโอ้ตีติดบล็อกนี่ครั้งแรกเลยนะครับที่ตีติดบล็อกแล้วลงในแดนของตัวเอง
ใช่
กับการตีของอัชราพร
ครับ ติดบล็อกครั้งแรกก็ต้องเผลอไม่ได้วันนี้ตีตีเข้าตัวตัวสูงอ่ะ
ครับ ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ
มาดูว่าเขาจะเสิร์ฟจี้ใส่ใครระหว่างอัชราพรแล้วก็วิลาวัน
เส้นไปครับเสิร์ฟ วิลาวันเปิดได้ครับนุสราเห็นปลื้มจิตวิ่งแล้วโอ้เรียบร้อยครับไหลหลังกับปลื้มจิต มันเนียนตาแบบนี้แหละครับการเล่นของคู่หูคู่นี้ครับ
ถ้ายืนตำแหน่งสี่เนี่ยก็อาจจะตีไหลหลังอะแต่ถ้ายืนตำแหน่งสามก็ต้องไปไหลยาวฮะ
ครับ
มันเป็น step ไปอยู่แล้วอะ
ครับ
งั้นตัวบล็อกต้องต้องดูมากๆฮะ สังเกตเยอะๆ
มือเดียวเลยนะครับเมื่อสักครู่แต่ยังเอาได้ครับ อาชาพรโอ้ยอีกครั้งตียังติดบล็อกแต่ว่ายังรอกันไว้ได้ดีฟาตูโอ้โหยังแก้ไม่ออกครับของการตีติดบล็อกของยังซูแต่ยังได้นะครับ เมื่อสักครู่น่าจะโดนบล็อกแล้วก็บอลมันครูดลงนะครับ
ครูดลงมาข้างหน้า
ครับ นุสราเสิร์ฟหยอดหยอดนะครับโอ้โหยังตามมาเปิดได้ ระยะตี ล้นนะครับแล้วก็ออกไป พยายามงัดขึ้นมาแล้วนะครับสุภัตตาไพโรจน์อีกหนึ่งลิเบโรของสุพรีม
ครับลายจัดข้างหลังชี้ลงนะลูกเนี่ย <laughs> ลูกที่นุสลาเสิร์ฟอะ
<laughs>
เสิร์ฟ
เสิร์ฟ
เสิร์ฟสั้นก็ได้ดีนะ
ครับ
นุสลา
แต่ลูกมันตกไปข้างหน้าผู้ตัดสินเลยตัดสินใจว่าน่าจะงัดขึ้นมาได้
ใช่ใช่
มั่นใจนะครับว่าตัดสินเมื่อสักครู่แล้วโดนโดนแขนแล้วเอาขึ้นมาเอาครับมาในคะแนนนี้
ผม
ฟาตู เอาครับหลายจัดให้ลงแล้วก็กรรมการเห็นด้วยนะครับเป็นแต้มของสุพรีม
ลงท้ายคอร์ดนะเนี่ย
อ้าว
อ่ะ
น่าจะมี challenge ครับ อ๋อเนี่ยครับ ขอ challenge ดูนะครับ
ก็สงสัยนะมันเหมือนจะออก
ครับ บอล
ห้าสิบห้าสิบตรง นี้
in out หรือว่าลงไม่ลงนี่แหละครับกับการ challenge ครั้งนี้ เดี๋ยวดูภาพช้าครับ อือหือ คือถ้าช้าให้ได้เห็นมันน่าจะช้ากว่านี้ครับ <laughs> แต่ของมุมกรรมการมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นคะแนนของสุพรีมแล้วครับ ยืนยันคำตัดสินว่าลูกนี้ลงนะครับแล้วก็ technical timeout ครับ technical timeout ที่สองของเซตนี้นะครับสุพรีมนำอยู่ครับสิบหกต่อสิบ
ดูเซตนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาหรอกว่า
就不光是打别人不
มาตรฐานยังดี
สถานการณ์
还要经得起
อยู่นะครับ
ใช่
别人的打，防守也好，一传也好。这个就不能光想着打别人，
ดูทางสีหน้านักกีฬาจีนยังดูเครียดดูยัง
拦网这个球我管的线路就一定要管好，不能让他随便打，打手就
กังวลอยู่กังวลใจอยู่
没有救了，
ส่วนหนึ่งเนี่ยนักกีฬาของจีน
不允许这样打法的，
ก็
哪有这样打球的？
ลงเล่นในรายการนี้เนี่ยสโมสรเซียงจูส่วน
然后一传一千百的球再高一点，
เจียงซูเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้เปลี่ยนผู้เล่นเท่าไหร่
到我们的发球发两人之间，不要盯着十八号。
ครับ
ผู้เล่นตัวจริงของเขาเนี่ยก็ยึดชุดนี้เลยครับ
还有一个，别去发那个志伟啊，
อืม
มาในสามเกมที่ผ่านมา
就这么简单。你两两人之间，
ส่วนทางสุพรีมเนี่ยค่อนข้างจะมีการ rotation
自己连续得分，你不要输。
ครับ
ก็คือเปลี่ยนเอาผู้เล่นสำรองลงมาบ้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกม
拦网一定王祖要给威胁，不给威胁没有用。
ที่สองของรอบแบ่งกลุ่มที่เจอกับเอ
拦网要有杀气。
ดีซี Red Rocket ที่สุพรีมนั้นแพ้ไปสองต่อสามเซต
ครับ
ก็เอาผู้เล่นสำรองลงมาเล่นซะเยอะนะครับในช่วง
ครับต้อง
เซตที่สามปลายปลายเซตที่สอง
ครับ
เซตสามเซตสี่เซตห้าด้วย
สามสาม สามสี่ห้าจัดจัดสำรองทั้งชุดนะฮะ
ครับ
ทีมสำรองอะ
ครับ เสร็จมาจังหวะนี้ยังเปิดขึ้นมาได้ครับ สุภัตราให้มา อัศราพรตีจะฟ้องว่ามีทัชแต่ไม่ได้ครับ
อืม ขอดู challenge
จะจะขอ challenge ทันไม่ทันฮะ <laughs> เนี่ยครับ คือคนที่จะชูป้ายช่วยโค้ชยาก็คือทีมงานด้านหลังนะครับ
ครับ ก็ต้องให้มีความสัมพันธ์กันนะฮะตรงนี้ก็เหมือนกันนะ
ครับ
บางทีทำช้า
ครับ
ก็อาจจะโดนถ่วงเวลาก็ได้เขาหาถ่วงเวลา
โอ้นี่โดนนะครับนี่ถ้าถ้าดูภาพช้าเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับแต่ดูเขาจะจะจะ challenge อะไร touch หรือว่า
ทัชครับ
อ่า
ขอ challenge touch เลยครับ
ถ้า touch มีโอกาส touch
ครับพอดูเมื่อสักครู่นะ touch นะครับเนี่ยครับ
ครับ
challenge เป็นผลครับ คือโค้ชยาเองก็ดูความมั่นใจของนักกีฬาด้วยนะครับ
เขายืนตรงนี้จะมองเห็นด้วย
ครับ
ว่าว่ามันจะโดนโดนมือฮะ เพราะว่า โค้ชนี่ก็ต้องดู ตามสถานการณ์ตลอดนะฮะ
ครับ
ทุกวินาทีนะฮะบอลไปไหนอะไรยังไง
เปิดขึ้นมาได้ครับ นุสราโอ้โหลูกนี้จังหวะการตีไม่ดีเท่าไหร่ ติดบล็อกอยู่ครับมารองไม่ทันครับสุภัตราไปโรด ได้เจอกับอูอันนะครับ สิบเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ยังสูเสิร์ฟมา นุสราขยับเข้ามาเซตให้วิลาวันนี่ลูกถนัดเธอครับเป็นคะแนน เข้าล็อกที่วิลาวันถนัดนี่ก็สบายครับ
ครับ
ตีตรงแบบนี้
มีตรงนะแล้วจะบล็อกวีรวันต้องมาให้สุดนะ
ครับ
อย่าให้มีช่องนะ
นิดเดียวเธอตีผ่านได้นะครับ
ครับ
บอลเร็ว
อืม
มันมันบล็อกยากตรงที่ว่า มันพลิกเน็ตมานะครับ
จะเจ็บไหมเนี่ย อ๋อนึกว่าจะเหยียบเท้าซะแล้ว
เสิร์ฟต่อครับ หมายเลขหนึ่งของสุพรีมเออขอไปครับของทางเจียงซูก็คืออู่ฮั่นนะครับจะเสิร์ฟ คะแนนตอนนี้ครับเจียงซูยังตามอยู่สิบสองต่อสิบแปด นุสรา under ตั้งมาเทเลอร์ เป็นคะแนนครับ
under สั้นนะลูก under ซี่นะลูกเนี่ย
ครับ ก็ต้องแก้สถานการณ์กับบอลที่มาแบบจวนตัวแบบนี้ด้วยนะฮะ
ครับ ต้องชมฮะสัญชาตญาณตัวเซตนะ ทำยังไงจะทำตั้งลูกให้คนตีได้ดีฮะ
ครับ
คุณสมบัติ
บุษรามาอีกแล้วครับวิลาวันอู้ชิดเน็ตไปแต่ตีฉีกได้ฉีกสุดๆจริงๆครับ
ครับ
คือมุมที่จะตีให้มันลงตรงนั้นนี่มันแทบไม่มีแล้วนะครับ
ใช่ใช่ตรงนี้งั้นคนที่อ่านเกมไม่ได้ดีก็ต้องดูตัวริมตำแหน่งสี่ก็ต้องดูนะถ้ามันบอลมันชิดเน็ตมันตีไม่ได้คุณต้องเดินขึ้นมาแล้ว
ครับ
ต้องเดินขึ้นมาช่วย เพราะยังไงเขาตีหนีไปนู่นอยู่แล้ว
โอ้โหลูกนี้ต้องให้เขาครับบอลมันเข้าพอดีแล้วก็เบอร์ห้านี่หยางเหมือนจินตีไม่มีเหลือเลยครับ ลงมาอีกครั้งครับตัวเสิร์ฟครับหวังยู่ฉี มีคนเสิร์ฟเปลี่ยนเกมของทางเจียงซูเขานะครับ
ครับมือเสิร์ฟฮะ มือทำลายฮะ
ก็ทำให้ได้เห็นแล้วนะครับในเซตที่แล้วกับการเสิร์ฟแต่ว่าครั้งนี้สุพรีมเปิดได้ใช้บอลไหลหลัง ยังไม่ตายครับเจียงซูกลับมารัวหยาตีตรง ลงนะครับลูกนี้กรรมการให้เป็นแต้มไปครับ
ประตูยังสงสัยดูเหมือนออกอยู่เลย
ไม่ได้ขอ challenge ด้วยนะครับ จะ ยังคงมั่นใจในเรื่องการทำ side out นะครับ
ครับ
เห็นแต้มห่างด้วยโอ้ยเสิร์ฟออกไปเองเนี่ยครับไม่ต้องขอ challenge เสียเวลา เจียงซูวันนี้มีปัญหาเรื่องการเสิร์ฟแล้วครับชัดเจนเลยนะครับใน เซตที่สองเนี่ยเสิร์ฟเสียเยอะครับ
ครับ
กลับลงมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอาหวังยูฉีเบอร์สี่ไปพักก่อน เสร็จมาจังหวะนี้รัวยาตีโอ้โหเป็นแต้มครับ ถือว่ามีพื้นที่ที่จะตีฉีกได้ลงเลยนะครับเมื่อสักครู่พื้นที่เปิดเยอะครับ โจซินอี้จะเสิร์ฟให้กับเจียงซู เสร็จมา อัชราพรตีไปยังได้เป็น save block ครับเจียงซูจะตอบโต้กลับมาตีลูกนี้โอ้โหมันผิดจังหวะแต่ยังเอาขึ้นมาได้ครับปิยนุชสุดยอดจริงๆอัชราพรตีเคาะข้ามไปก่อนครับอีกครั้งหนึ่งเสร็จไปให้มารัวยาตีโอ้โหปิยนุชยังรับได้นะครับแต่ว่าลูกนี้หลุดครับ โอ้โหต้องชมความเหนียวของเธอครับปิยนุชแป้นน้อย อีกหนึ่งลิเบโรของสุพรีมนะครับ เกือบไปเหมือนกันนะครับ
ครับ <chuckles>
สราอันเดอร์ตั้งมาอัชราพรโอ้โหตีลูกนี้ทะลุบล็อกเลยครับ เป็นคนที่ตีแบบหาจังหวะได้ดีนะฮะ
ครับ
หาจังหวะที่จะตีให้ผ่านบล็อก
ครับ
สายตาเร็วครับ
อย่าต้องดูช่องให้ดีนะแล้วต้องตีให้แม่นด้วย
ครับ แค่แวบเดียวในการขึ้นใช้สายตามองแล้วตีผ่านเลยครับ โอเชลเลอร์เสิร์ฟออกไปเองครับ
ออก
เทเลอร์แซมบอทีนะครับหนึ่งผู้เล่นต่างชาติของสุพรีม จากสหรัฐอเมริกา คะแนนตอนนี้ก็ ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ด นะครับสุพรีมยังได้เปรียบอยู่ในเซตที่สอง เปลี่ยนไปเสิร์ฟ เปิดได้ครับนุสราให้มาจังหวะไม่ดี
สี่บอลนะตรงนี้
โอ้ไม่กรรมการให้เล่นต่อนะครับ
ครับ
มีผ่านบล็อกมาได้เอาครับ คือเรามองเนี่ยมันเหมือนจะน่าจะจบตั้งแต่จังหวะตีของปลื้มจิตนะครับ
ใช่ครับมัน
ถ้าหากว่ามองว่าเป็นการโดนตะข่าย
ครับโดนเต็มๆแล้วก็กระเด็นกลับมาเนี่ยเพราะว่าไม่บล็อกไม่มีนะนู่นนะ
ครับ
บล็อกไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวยืนหลอกนะยืนหลอกแล้วกิบรับรับกับ แป้นนะรับสอง นะยืนหลอกก่อน ยืนปกติก่อน นะ
ก็ สงสัยก็จะจี้มาทาง เพียวนะเมื่อกี้ทำให้ทำเกมลุกได้ยากขึ้น
ครับ
นะมันเร่งจังหวะไปเพราะเพียวต้องรับแล้วก็รีบเข้าไปตี
ครับ
นะเมื่อกี้ก็คือโค้ชเขาสั่งให้ยืนหลอกไปก่อน แล้วก็ให้กิฟบีบมารับหน่อย
เอานี้ก่อนอีกลูกนึงอะถ้าไม่ได้ค่อยสลับไหม
อืม
กิฟอยู่ตำแหน่งหกอยู่ตอนนี้
เป็นวิธีการในการ แก้ทางกับการเสิร์ฟของเจียงซูในขณะนี้นะครับ
นะก็ต้องก็ต้องคุยกันนะระหว่างอ่า เพียวกับกิฟนะฮะ
ครับ
อ่าพอเขาเสิร์ฟปุ๊บขยับขึ้นไปก่อนเลยอะไรเงี้ยแต่ลงมายืนยืนหลอกเฉยๆแต่เวลาเขาเสิร์ฟปุ๊บขยับขยับออกมาเลยแล้วให้กิฟเขาเป็นเป็นคนเข้ามารับ
ครับ
เอ๋มันจะบีบบีบเข้ามาทางเพียวแล้ว
เจียงซูจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
พอเขากำลังจะออกมืออย่างเงี้ยขยับแล้ว
เปลี่ยนไปครับนี่ครับวิลวันเปิด นุสราให้มาบอลเร็วกับปลื้มจิตยังตีไปได้ก็จริงแต่เจียงซูเอาขึ้นมาได้ตอบโต้กลับมาเป็นเซฟล็อกครับนุสราเซตให้ปลื้มจิตเอาแล้วครับเป็นคะแนนจนได้บอลเร็วกับปลื้มจิตยังได้แต้มอยู่นะครับ
ยัดเปิดยังมีโอกาสได้แต้มตลอดนะเพราะเกี่ยวตีไม่ได้ก็เกี่ยวหยอดข้างหลังหลังบล็อกนะได้แต้มตลอดนะตำแหน่งที่แปดนะ
ถึงมันจะเซตยากแต่นุสราก็ทำได้
ใช่ทำได้เพราะด้วย
นั่นคือความสุดยอดของเซตเตอร์อย่างนุสรา
ครับ
เปลี่ยนไปเซตให้ระยะตีติดบล็อกอยู่ครับ อีกครั้งหนึ่งระยะตีมาเอาแค่ผ่านบล็อกเลยครับโอกาสเป็นของสุพรีมแล้วแบบนี้ อัชราพร ล้นโอ้โหข้ามมาได้ของสุพรีมครับอีกทีหนึ่งฟาตูบ้างยังรับได้อยู่ครับคะแนนนี้เหนียวจริงครับเจียงซูระยะตีมาได้
อืม ได้ครับ
ทัชเอาครับ เป็นคะแนนของเจียงซูไปถือว่าสู้อดทนแล้วก็ทำได้สำเร็จนะครับเจียงซู
ครับ สิบเก้า ยี่สิบสาม
ครับ ยังไล่บี้มาอยู่ครับไม่ยอมง่ายๆครับเจียงซูตัวแทนจากจีน จูโรยาครับจะเสิร์ฟกับตันทีมนะครับเสิร์ฟมา สิบเก้าต่อยี่สิบสาม ครับมีไหลหลังแล้วเป็นคะแนนของสุพรีมครับ
ครับ
คือบางทีก็ไม่รู้ว่าบอลอยู่ตรงไหนนะครับแล้วมันไปหล่นใส่ตัวพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับ
อัจรอนครับถูกส่งลงมาวิลาวันไปพักบ้างครับ
งั้นจะ ครับ ก็คือทำเกมลุกช่วยนะฮะ
ในช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะปิดยังไง ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้า ครับ โอกาสเยอะจริงๆครับที่สุพรีมจะปิดเซตที่สองอัจฉราพรคงยศเสิร์ฟมาครับ ใช้บอลเร็ว ยังเปิดขึ้นมาได้ ชาชวนมาครับลงมาทำแต้มปิดเซตนี้เลยครับ
ครับ
ชาชวนโมกศรีครับ คะแนนก็ยี่สิบห้าต่อสิบเก้านะครับเท่ากันกับในเซตแรกเลยครับสุพรีมครับออกนำแล้วครับ สองต่อศูนย์เซตนะครับ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับ ช่วงหน้ากลับมาชมเกมในเซตที่สามถ้าสุพรีมชนะเข้าชิงเป็นสมัยที่สองทันทีครับ
ครับรอชิงเลยนะฮะ
ครับ